คำศัพท์เกี่ยวกับความทนทานความทนทานไทยคือไทคือการทนแรงกดดันไตอัตไยอัต ความทนทานไม่ผูกกนไทชกุไทยชกุกันน้ำทนน้ำไทยซีไทยีความต้านทานเชื้อดื้อยาไทยเซไทเซ ความทนทานในกนารใช้ให้ยไให้ยการทนความร้อนใไ้เนื้อต้านน้ําต้านไ้ําต้านน้ํา 退食。耐水、耐生、耐温、耐熱。